เปลือกไม่ใจป๊าไปเอาผ้าผ้ามาพันแผลให้หนูก่อนสิหนูจะได้ตัดได้
ไม่เอาไม่เอาลูก
เพราะ
ไม่มีเลือดออกแล้วเลือดแข็งแล้ว
เลือดแข็ง
อืม
โอเค
เอาเอาเอาออกสิลูกเอาออกเอาเอาทัพพีออกก่อนแล้วค่อยเทไข่เอาวางบน
เทไข่ได้ค่ะ
โอเค
หมด
อืมหมดเลยลูกใจเย็นๆรอแป๊บนึงไม่ต้องควานคนลูกทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อน
ว้าวรู้สึกโอ้ยแต่ว่าหนูเอาอันนี้ไหมแต่ว่าหนูมันเอาออกไม่ได้หนูชิมแค่อันหนึงได้ไหม
เอาขอเร็วๆเดี๋ยวไข่จะไหม้ซะก่อนลูก
เอาไปจะใส่คืออ่านไม่ได้ไม่ใส่มาค่ะไม่
หนูยกกระทะแล้วเทใส่ลงไปเลยลูก
แล้วคือไอ้อ่านไม่ได้ครับ
อืม
อะไรลูก
ทั้งอ่านเลยอ่ะ
อ๋อแกะไม่ได้ลูกพอแล้วต่อไป.